ทางนะครับนี่เฟซจริงครับ เฟซจริงก็คือณัฐพงศ์สุภพิษครับใครแคปเฟซจริงไว้แล้วกดติดตามแล้วกดเลขสามให้ผมหน่อยครับ เฟซจริงจะมีนี่ครับผู้ติดตาม ห้าจุดเก้า แสนมีนี่ครับเครื่องหมายถูกจาก Meta Verify นี่ครับจาก Facebook โดยตรงเลยอ่ะกดเลขสามครับ แคปไว้ก็ได้ใครแคปหน้าจอเป็นไหมแม่แคปเป็นไหม ผมไลฟ์ลืมไลฟ์ YouTube ตัววันนี้แม่ลืมไลฟ์ YouTube อ่ะบ่เป็นอย่างเดียวขึ้น YouTube ตอนนี้เลย แม่บ่เอาโทรศัพท์มาไล่ ชิบหายแหละพี่น้อง ลืม YouTube เขาด่าข้อซะเนาะบัดนี้เดียวเด้อ อ่ะกดเลขสามให้หน่อยครับโอเคเนาะเฟซจริงอาจารย์ลอตตี้มา จดครับ พิมพ์ตามก็ได้ครับ lottery นั่นนั่นมาอีกแล้วเพจปลอมครับพี่น้องอย่าไปเสือมาเนี่ยโอ้ยแต่แม่นนั้น นะ lottery ที่ชอบที่อาจารย์ไปซื้อนะครับพูดเรื่อง lottery ถูกกฎหมายผมอันนี้ผมซื้อเองส่วนตัวนะครับพูดให้ฟังเฉยๆนะครับผม ซื้อ lottery ก็คือผม มีสี่ห้านะ lottery ผมที่ผมซื้ออาจดสี่ห้า นะครับ มีสี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม มีสี่ห้ามี มีสี่แปด มีสี่แปด แล้วก็ มีห้าแปด ห้าแปด แล้วก็มี มีเอ่อ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ lottery นะครับ ที่ที่ผมซื้อนะ อ่าของอาจารย์เองที่ที่อาจารย์ซื้อนะครับ อ่าทันไหมทันไหมพิมพ์พิมพ์ตามหน่อยไม่เห็นใครพิมพ์ตามเลยนะครับ พี่แจ๋วขอบคุณครับ มีสี่ห้า มีสี่แปดมีห้าแปดแล้วก็มีสี่ศูนย์นะครับ lottery นะครับแล้วก็สามตัวท้าย lottery ที่ผมได้มามันเป็นสี่ห้าแปดกับ สี่ห้าแปดกับสี่แปดศูนย์ประมาณเนี้ยสี่ห้าแปดกับสี่แปดศูนย์กับสี่ห้าศูนย์ที่ผมได้นะอันนี้ lottery นะอ่ะลอง แต่หลักๆเลยผมผมชอบเลขสี่อ่ะผมผมไปไล่เก็บสี่มานะครับ แม่มันดาสวัสดีครับสวัสดีครับ ทุกคนทันนะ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  ใครใครอ่ะใครทันครับพิมพ์คำว่าทันให้หน่อย สี่ห้าแปด สี่ห้าศูนย์ สี่แปดศูนย์นะครับที่ผมได้มานะอันนี้ lottery ของผมนะผมพูดให้ฟังใครชอบก็ อยู่ที่ท่านแล้วแหละครับอืม เนาะทันเนาะทันเนาะอ่ะพิมพ์ให้หน่อยครับนี่เพื่อนๆใครไม่ทันอ่านเม้นเอาจบ เดี๋ยวจะให้เลขธูปต่อ เลขธูปเนี่ยก็คือให้ไปเนี่ยผมจุดเองของผมไว้ซื้อ lottery เอง นะครับใครอยากไปซื้อ lottery ตามก็ได้มันถูกกฎหมายมันได้นะครับอืม สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามาใหม่ครับใครเข้ามาใหม่กดแชร์ให้ด้วยเด้อ เดี๋ยวหลังให้แนวทางจบทุกอย่าง ผมจะพาเปิดดวงครับเปิดดวงนะครับแล้วขอแจ้งทุกคนไปตรงนี้หน่อยนะครับทันไหมอ่ะใครทันครับใครทันพิมพ์มาว่าทันให้หน่อย เคลียร์หน้าจอนะครับ พิมพ์นี่มาด้วยสี่ห้าแปด สี่ห้าศูนย์ สี่แปดศูนย์เนี่ยพิมพ์ให้หน่อย ที่อาจารย์เอาใบเดียวเยอะๆก็คือ เดี๋ยวนะผมผมจำไม่ได้อ่ะมันอยู่บนบ้านเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาให้ดูเลขธูปเลยนะครับใครอยากได้ อ่าแผ่นทองหลวงปู่ศิลาก็ยังเหลือนะครับนะอันนี้ห้าร้อยเก้าสิบเก้าแผ่นทองนะครับใครอยากได้แท้จากวัดก็ไปถามในไลน์อยากได้เสื้อประจำสำนักก็ไปถามในไลน์อยากได้เหรียญรุ่นแรกของสำนักรุ่นสองของสำนักก็ไปถามในไลน์อยากได้กำไลที่อาจารย์ใส่ประจำเนี่ยก็ไปถามในไลน์อันนี้อนาคตแพงนะครับกับเหรียญนะผมบอกเลยโอเค ขอเลขธูปแอดมินทำธูปเสร็จหรือยัง นี่สีพึ่งมาท้ายแล้วนะครับเอาเอานิ้วชี้นะ คุยงานสั่งการได้นะครับอืม อ่ะโอเคนะครับบอกแอดมินเลยบูชาสีพึ่งเดี๋ยวผมอ่ะโอเคเตรียมแคปเลขธูปครับ ใครที่เข้ามาไม่อยากได้ได้แดงพรุ่งนี้โอนได้ไหมได้ครับได้ครับอ่าผมรับถึง ถึงพรุ่งนี้แล้วกันเนาะอ่าเสร็จแล้วค่ะโอเคพี่ลุงส่งลงกลุ่มหน่อย คนดูวันนี้ไม่ลงเลยเนาะ พี่ลงกลุ่มครบแล้วค่ะ โอเค ผมว่าจะทำอะไรเมื่อกี้ กันปากแตกได้ว่าได้ครับผมสีพึ่งกันได้อยู่แล้วครับ ผมจะให้ดูเลขทูปได้ไหมโอ้ ดูจากสวิตช์จากนะครับ เอาผมไม่แคปแบบนี้เลยดีกว่านะครับทุกคน พร้อมเนาะใครอยากได้อะไรไปบูชาในไลน์นะจ๊ะ เห็นหุงป่ะครับอ่ะแคปครับพี่น้อง เพราะผมขี้ลืมจังอาจารย์อ้วนขึ้นไหมคะเห็นหน้าเนี่ยอ้วนขึ้นครับ เนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย นะครับ เพราะผมผมทำไมขี้ลืมขนาดเนี้ย เออสมองผมเนี่ยไม่ค่อยวิ่งเลยอ่ะใครอยากได้อะไรทักไปที่ไลน์บนหัวผมนะครับโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรให้ถูกต้อง ดูเลขบัญชีครับเห็นไหมคนทักมาเต็มเลยเนี่ยนะครับเห็นไหมทักรัวเลยนะครับ ก็เข้ากลุ่มฟรีอยู่แล้วนะครับเออผมทำไมขี้ลืมเนาะ ว่าจะแคปเลยอ่ะใครแคปแล้วใครแคปแล้ว พิมพ์เลข แปดมาครับ ใครแคปแล้วพิมพ์เลขแปดมา YouTube แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ YouTube แคปด้วย พิมพ์เลขแปดมาครับ พิมพ์เลขแปดมาครับ แคปแล้วพิมพ์เลขแปดมาครับ YouTube แคปแล้วพิมพ์เลขแปดมาครับ YouTube แคปแล้วพิมพ์เลขแปดมาครับ ใครแคปแล้วพิมพ์เลขแปดมาครับ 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 พิมพ์ธูปปู่ขอบคุณครับธูปปู่ขอบคุณค่ะก็ได้นะครับพรุ่งนี้มา ไม่ได้มาจองก็มาให้กำลังใจหน่อยเด้อนะครับสองทุ่มครึ่งนะครับอาจารย์จะมาไลฟ์ถูกเลขไม่ถูกก็มาให้กำลังใจหน่อยเด้อแต่ก็ขอให้ถูกครับเนาะ ใครอยากมาจองพระก็ค่อยมาจองนะครับเนาะเดี๋ยวรุ่นที่อาจารย์สร้างผมบอกไว้ก่อนจะมีรุ่นที่อาจารย์ได้สร้างอยู่นะครับแล้วค่อยเจอกันนะครับรุ่นนี้อาจารย์ก็ยังไม่ได้สร้างแต่ว่าอาจารย์ก็ไปเอามาให้ทุกคนได้จองเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเจดีย์หลวงปู่แค่นั้นครับ ในธูปมีเห็นอะไรครับ ในธูปเห็นอะไรนะครับในธูปเห็น เห็นเลขอะไรเห็นเหมือนกันไหมเดี๋ยวจะพาสวดมนต์แล้วนะครับดวงจะได้เปิดก่อนนอนสวดเสร็จเราก็จะได้ไปนอนกันนะครับ สวดเสร็จเราก็จะได้ไปใครพร้อมที่จะขอขมากรรมสวดมนต์กับอาจารย์น็อตตี้แล้ว นะครับพิมพ์คำว่าพร้อมมาให้หน่อย